มาสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ อยู่กันในเกมโปเกมอนมือถือนะครับ ก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับของ x7game นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงติดตามได้ในคลิปนี้ครับ ก่อนจะเริ่มคลิปครับ รบกวนทุกคนฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องด้วยละกัน อ่ะโอเค ก็เข้ามาในตัวเกมเนาะ ก็สามารถเล่นได้ทั้ง Android นะครับ กับ iOS นะครับ ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนั่นเองนะครับผม ก็ลงทะเบียนนะครับ เรียบร้อยผ่าน Gmail เข้ามาเรื่อยๆ ก็รหัส password นะครับ ให้ผมสมัครแป๊บนึงนะครับ เจอข้างใน อ่ะ ก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีเลือกเซิร์ฟเลือกอะไร กล่องเครื่องมืออยู่ทางด้านซ้ายมือทั้งหมดนะครับ ก็กดดูได้เลย พวกกล่องเครื่องมือต่างๆนะ ผสมภาษาก็ปรับได้ตามที่ผมเคยแนะนำไป อ่ะ ก็เซิร์ฟเวอร์ตอนนี้มีกี่เซิร์ฟเวอร์นี่ เดี๋ยวลงเซิร์ฟเวอร์ ยี่สิบเก้า แล้วกันนะ จัดไปครับ ลงเซิร์ฟเวอร์ สิบเก้า เลย นี่ตรงนี้ครับ Start Game นี่โปเกมอนในตำนานทั้งหมดเลยนะครับ ทุก gen เลยเนี่ย ดูทรงแล้ว แต่กราฟิกพื้นฐานเนี่ย เท่าที่ผมมองนะเหมือนกราฟิกพื้นฐานของ Alola นะครับ gen เจ็ด นะ คือ base base ของเกมกราฟิกนะครับ รายละเอียดต่างๆเนี่ย กราฟิกเกมจะเป็นของ gen เจ็ด นะฮะ อ่าเลือกตัวละครกันหน่อยนึง ผมเลือกตัวผู้หญิงได้ไหม อ่าตั้งชื่อแป๊บนึงนะครับ อ่ะได้ไหม เรียบร้อยครับ มา เข้ามาแล้วครับ ออกเดินทางสู่โลกโปเกมอนกันครับ เข้ามานี่ โอ้ใน map เลยนี่นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอ่าเกมโปเกมอนมือถือนะครับ เป็นแนวอ่าจัดทีม ไม่ใช่จัดทีมสิ เป็นแนวแบบว่า Battle หนึ่งต่อหนึ่ง เหมือนการต่อสู้เหมือนภาค Original Game อะครับ แต่ว่ามันมีผสมผสานกันระหว่างระบบเกมออนไลน์ด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราทำ quest auto กัน คุยกับด็อกเตอร์นะ ด็อกเตอร์คุกคุยนะ ชื่องั้น อ่ะ รับของก่อน นี่เรียบร้อยนะฮะ กด quest ต่อเลย เดิน quest ต่างๆ โอ้ เป็นตัว auto routing นะครับ นี่ ตัวเกมยังไม่มีภาษาไทยนะครับตัวนี้ แต่ว่าเราสามารถที่จะแปลได้โดยการ capture จอนะ patch ที่เป็นภาษาข้างในทั้งหมดยังไม่ยังไม่มีภาษาไทยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ตัวเกมก็มีโปรโมชั่นพวกเกี่ยวกับส่วนลดเติมเงินด้วย เดี๋ยวผมพาไปดูตอนอีกทีหนึ่งอีกท้ายคลิปอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวเราซูมกาชาก่อน มันจะคนละ patch กันกับที่เราเคยเล่นกันมานะครับ อันนี้จะเป็น patch ของ x เจ็ด Game เขานะครับ อ่าได้ฮิโตคาเงะมาหนึ่งตัวนะครับ อันนี้เป็นโปเกมอน starter เรานะ ก็เข้าไปที่เมนูครับ แล้วก็ไปที่โปเกมอน อ่ะเราก็จะสอนเราไปที่คอมพิวเตอร์เอาตัวโปเกมอนออกมากด take out นะฮะ อ่าโอเค ง่ายๆ อ่ะต่อเลย auto routing ต่อครับ เฮ้ย battle ครับ ให้เราสู้แล้วนี่ มาแล้ว สู้ก่อนเลย ฟึบปาบอลไป นี่ ตาเราปาบ้างครับ นี่ มานิวร่าครับ เนี่ยครับก็เป็นการเลือก skill โปเกมอนหนึ่งตัวจะมี skill ให้เราเลือกอยู่สี่ skill ซึ่ง skill ตัวนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามเลเวลหรือหาตัว Team Machine มาเรียนรู้ได้นะครับ ซึ่งโปเกมอนแต่ละตัวก็จะเรียนรู้ skill แตกต่างกันไปตามธาตุต่างๆนะครับ อ่ะก็ระบบ fight กันเลยนี่มีระบบ fight แล้วก็อ่าโปเกมอนก็คือเปลี่ยนตัวนะครับ อ่ะเราก็เลือก skill โจมตีก่อนนี่การเร่ง speed ได้ด้วยนะอ่ะเราใช้ skill เอมปาโก้แล้วกันนะครับ เป็น skill ความมืดนะ อ๋อ อุ้ย โอเค ถัดไปครับก็นี่ครับตีได้เลย อ้าวโดนสะท้อน เดี๋ยวใช้ท่า รีเลเทดแล้วกัน นี่เรียบร้อย อู้ skill รีเลเทดแรงมากเลยดอกเดียวไม่เห็น skill ตายเลย <laughs> อ่ะได้ของมานะครับ แล้วก็ไปที่ Auto Quest เหมือนเดิม คิดอะไรไม่ออก บอกไม่ถูกกด Auto Quest ซะก่อนเลยนะครับ จะช่วยเราเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะเลย ตัวเกมเนี่ยมีทั้งระบบ Mega Evolution นะครับ แล้วก็มีระบบเปลี่ยนร่างแบบพิเศษด้วยนะครับมันจะเป็น อาร์ สอง นะครับ คือเคยเห็น Mega Lizardon แล้วมีขั้นกว่าของ Mega Lizardon อะอย่างเท่นะฮะ มีโปเกมอนให้เล่นเนี่ยเกือบ สองพัน ตัวนะเกมเนี้ย มีโปเกมอนให้เล่นเยอะมากนะครับ อ่าไปที่เมนูครับ แล้วก็ไปที่โปเกมอนครับ นี่กด Invisible ก็คือให้โปเกมอนเดินตามหลังนะครับ นี่เนี่ยมีตัวโปเกมอนเดินตามแล้ว เดี๋ยวเข้ามาทางซ้าย โอ้โห วน อ๋อ ไปหาด็อกเตอร์ อ๋อ มันมีทางนี้วนมาได้นี่หว่า ก็ภูมิภาคมันจะเป็นภูมิภาคโลล่านะ จะเป็นเกาะนะครับ เราสามารถดูเอ่อ World Map ได้นะฮะ อ่ะ ก่อนอื่นเลยนี่ครับ อ่า เขาจะสอนเรื่องการใช้ อ่า การอัปเกรด skill นะครับ การอัปเกรดตัวละคร อัปเกรดโปเกมอนนะครับ ก็จะสอนในส่วนของ Break Up ก่อน Break Up ก็คือเหมือนอัพขั้นอะนะครับ เราก็ต้องไปเก็บเศษพวกการ์ดโปเกมอนมานะ ซึ่งหาได้จากการเล่นผ่านผจญภัยนะครับ เก็บตาม map นะครับ ทำ quest แล้วก็สู้กับเทรนเนอร์ต่างๆ มันก็ drop เหมือนกันนะครับ มีระบบอัพดงอัพดาวด้วยอะไรอย่างอัพขั้นนะครับ ตีบงตีบวกครบนะฮะ ทำให้โปเกมอนมันเก่งกว่า อ่ารับไป เลเวลห้าแล้วแป๊บเดียวแค่คุยกันนะ ไปครับ นี่มาแล้วครับ อ่ะก็เข้าไปที่พุ่งหญ้านะครับ ก็น่าจะสอนการจับโปเกมอนครับ basic พื้นฐาน ไปที่แอมบาโก้ครับทำให้ศัตรู อ่าเขาเรียกนะ สูญเสียพลังเล็กน้อย หรือจับได้เลยไปที่โปเกบอล โยน Ultra Ball ไปเลยครับ Ultra Ball ก็จะจับได้เลยที่ไม่ต้องพลังลดก็ได้ Ultra Ball ก็จะดีกว่า โปเกบอลนะครับนี่ได้ครับ อ่าก็ได้ในส่วนของตัวนี้มาซ้ำอีกหนึ่งตัว อ่ะไปที่ตรงนี้ quest ไปส่ง quest ไก่อ้วนนี่ก่อน คุยเรียบร้อยครับสบาย ใครชื่นชอบเกมโปเกมอนแนวนี้ก็มาเล่นกันได้นะครับนี่ อ่ะนี่ครับจะมีระบบ Awake ระบบ Awake ก็คือนี่ครับจะมีตัวละครซ้ำใช่ไหมเราเอาเข้ามา Awake ได้เนี่ยมันก็จะกลายเป็น R ขีดหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่เก่งกว่าเดิม มันจะมีระบบ Break Up ก็คือเปลี่ยน rank เปลี่ยนขั้น Awake ก็คือขั้นกว่า ส่วน Start Up คือ Up Down อ่ะเรา Evolution แล้วครับนี่ครับที่ผมบอกระบบ Evolution จะมีให้เยอะมากเลยอ่ะเดี๋ยวผม Evolution ก่อนเป็น Lizardo ก่อน ก็เลเวลถึงขั้นถึงถูกไหมครับแล้วก็ มีหินธาตุไฟก็สามารถ Evolution เป็น Lizardo แล้วก็ Lizardon ได้ในอนาคตนั่นเอง นี่เปลี่ยนร่างแล้ว Lizardo Lizardo นะครับ เนี่ยมันเปลี่ยนร่างได้อีกนะหลายร่างเลย ทำ quest กันต่อแล้วกัน เรียบร้อยไปที่เมนูต่อนะครับก็ไปที่โปเกมอนต่อแล้วก็นี่ครับจะมีกดไปตรงฮิโตคังเงะนี่ครับวิธีการเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี กรณีเราไปจับโปเกมอนมาแล้วโปเกมอนมาเลเวลหนึ่งหรือเลเวลน้อยกว่าคนอื่นเขาแล้วก็มากดตรงบวกตัวนี้ได้มันก็ใช้ลูกอม candy ครับในการบวกเพิ่มเข้าไป เนี่ยมันก็จะทำให้โปเกมอนเราเลเวลขึ้นมาเท่ากับเทรนเนอร์ โปเกมอนเลเวลของโปเกมอนเนี่ยจะไม่เกินเลเวลเทรนเนอร์นะสมมติเทรนเนอร์ผมเลเวลหกโปเกมอนก็จะแค่เลเวลหกเท่านั้นนะ นี่ประมาณนี้เลย รับไปเลย อ่ะได้ตัวนกมาผมจำชื่อไม่ได้ว่ะ ที่มันจะเปลี่ยนร่างเป็นจูไนเปอร์ตัวเนี้ย อ่ะก็ไปที่คอมพิวเตอร์ครับเอามันออกมา take out take out ออกมา อ่ะเสร็จละง่ายๆเห็นปะ อ่ะเจอกับเทรนเนอร์ระหว่างทางครับไอตัวนี้เป็น น่าจะเป็นโปเกมอนกากาธรรมดาแหละ มันขวางทางเราอยู่ อุ้ย อาชิเลนปะผมจำชื่อไม่ได้ตัวนี้ ต้องใช้ไฟฟ้าตีมานะ อ่ะใช้ skill support ครับ มันก็จะมี skill โจมตี skill เพิ่ม buff แล้วก็ skill support ประมาณนี้ ลองเปลี่ยนโปเกมอนไหมอ่ะอ๋อมี auto ด้วยนะครับตรงนี้ โอเค นี่ไงมันจะมี auto ด้วยเราไม่ต้องกดเองนะครับ แล้วก็ตรงรูปเท้าไป escape ก็คือไว้หนีนะครับแต่ว่าจะใช้กับเทรนเนอร์ไม่ได้นะ จะ escape ได้ก็ต่อเมื่อเราเจอมอนมอนป่าเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวก่อนนะครับ เอา ลิซาโดลงมา แล้วก็จัด auto ซะเลย ไม่มี skill นะ skill ของลิซาโดไม่เต็มไม่มีอ่ะ โอเคยังเอาตัวรอดมาได้ครับแหมถ้าแพ้มันจะเหลือแค่สองดาวนะ เวลาเราสู้กับเทรนเนอร์ระหว่างทางแล้วถ้าได้สามดาวเนี่ยมันจะมี bonus track ด้วยก็คือได้ของรางวัลเพิ่มเติมนะครับ ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีระบบ Open World นะ ระบบ Open Map Open World จับโปเกมอนสู้กับเทรนเนอร์ระหว่างทางสู้ยิมไม่มี gym leader สิ สู้กับตัวเทรนเนอร์พิเศษ สู้กับเทพต่างๆโปเกมอนเทพตาม map รวมถึงมีระบบ dungeon guild นะครับหลายๆอย่างนะครับ พี วี พี นะครับที่จะ สร้างความแตกต่างนะครับให้กับตัวละครของเรา เอาตัวละครเรามาทดสอบนะครับความสามารถนะครับเวลาเราอัปเกรดตัวละครมาแล้วเนี่ยเราไม่มีจุดที่จะ เอามาใช้ทดสอบก็ระบบพวก พี วี พี dungeon ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เพิ่มความท้าทาย ให้กับตัวละครของเรานะครับ นี่ครับเจอไอ้แว่น รับไปเลย เลเวลแปดแล้ว กัดเข้ามา อ่ะนี่ครับระบบ dungeon อันนี้เขาเรียกว่า พี วี อี Event นะครับ พี วี อี Event ก็คือการผจญภัยเพื่อที่จะล่าของรางวัลต่างๆ ก็จะปลดล็อกตามเลเวลต่างๆ อย่างเช่น อันแรกเนี่ยคือ Challenge Trainer เนี่ยก็จะปลดล็อกแบบนี้ อ่ะก็จะเอามาใช้ในการกดกวาดล้าง ถามว่ากดกวาดล้างทำไม ก็เราไม่ต้องสู้เองไง เราจะกดกวาดล้างได้ก็ต่อเมื่ออ่าเทรนเนอร์ที่เราสู้ชนะแล้วแบบสามดาวเท่านั้นนะ ถ้าเกิดได้สองดาวมันจะกดกวาดล้างไม่ได้ กด lead นี่คือกวาดล้าง เราก็ใช้กวาดล้างหาการ์ดเนาะ ซึ่งเอาการ์ดพวกเนี้ยมาทำการตีบวกหรืออัปเกรดโปเกมอนอีกทีนึง แล้วก็ระบบอื่นๆเนี่ย เช่น Victory Road อื่นๆเนี่ยก็จะปลดตามเลเวลที่มันเขียนบอกเลย สิบสอง สิบสาม อะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็น dungeon ต่างๆให้เราเล่น เพลินๆสนุกๆฟาร์มของต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะมีระบบ พี วี พี ด้วยนะครับ ก็จะปลดล็อกตามเลเวลเหมือนกันนะครับ อ่าไปที่ตัวละครกันนะครับ นี่ครับ ก็จะมีที่ระบบในส่วนของเข็มกลัด อ่าเขาเรียกระบบเหรียญตราแล้วกัน ก็จะมีระบบเหรียญตราให้เราไป อ่าท้าแข่งกันมานะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม กลุ่ม จะมี State Star Locks Pokemon into Pokédex แล้วก็จะมี Number of Wild Pokemon Catch นะครับ ก็คือไว้จับโปเกมอน จะมีทั้งหมดเนี่ยสิบกว่าเหรียญ แล้วก็ต้องไปครอบครองเป็น achievement มาให้ได้นั่นเองนะครับผม อ่ะ อื่นๆนะครับ เดี๋ยวพาไปดูระบบเกมคร่าวๆกันนะครับ ก็แถบด้านบนเนี่ยนะครับที่เราเห็นก็จะมี วี พี บอก มี Energy มี Stress บอกนะฮะ แล้วก็จะมี Level แล้วก็รูปภาพของเรา ส่วนซ้ายมือเนี่ยนะครับ มันจะบอกว่า map ที่คุณยืนอยู่นะ มีโปเกมอนอะไรให้จับบ้าง ก็จะมี ตัว อ่าตัวน้ำเนาะ ผมจำชื่อไม่ได้ แล้วก็มี ตัวโปโปมีบีโดเนาะ เราสามารถที่จะกดตรงเป้าแล้วมันจะวิ่งไปหาได้เลย แล้วก็สามารถกด map มาได้ นี่ครับ map ก็จะเห็นเลยว่ามีโปเกมอนอะไรอยู่ใน map บ้าง เราสามารถกดคำว่า go นะครับ โปเกมอน อ่า เรากดตรงคำว่า go ตรงรูปโปเกมอนเนาะ มันก็จะเดินไปหาได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็น อ่า map เป็น regional นะครับ คือ map เฉพาะนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะดู world map ก็ได้นะครับ นี่คือ world map ทั้งหมดในเกมนะครับ ก็จะมีตำแหน่งของโปเกมอนตำนานให้เราเห็นด้วยว่าตำนานมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ เวลาเราเล่นตามเรื่องเราก็ต้องมาดูนะครับว่า อ่าเขาเรียกนะ เราจะเข้าไปจับตัวไหนดี เราสนใจตัวไหนบ้างอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะมีนะครับในส่วนของตรงเมนูตรงนี้อ่านี่ก็จะเป็นในส่วนของระบบเกมต่างๆนะว่าจะเป็นระบบ Battle นี่ครับก็จะมี Sim Battle World Challenge ที่ผมบอกเมื่อกี้เนาะก็จะมีระบบการต่อสู้เพื่อที่เอาตัวละครของเราเนี่ยอันนี้จะเป็นระบบ พี วี พี Event อ่าเมื่อกี้ พี วี อี เนาะ พี วี อี เนี่ยไว้หาของ พี วี พี เนี่ยก็คือจะใช้ในการต่อสู้ทดสอบค่าพลังของเรา ก็จะมีระบบการต่อสู้เยอะมากนะครับอ่าคือแต่ก่อนอ่ะเราเล่นเกมโปเกมอนจะมีแค่ พี วี พี อย่างเดียวใช่ไหมอันนี้คือมีให้เราเลือกหลายโหมดมากๆ ก็เลือกตามอัธยาศัย ปลดล็อกเนี่ยก็คือให้เราเล่นไปเลย สี่สิบห้า เนี่ยจะปลดล็อกทุกอย่างนะครับอ่าตรงนี้เนาะมีมีลงมีลีกให้เราเล่นด้วย แล้วก็มี Instance ตรงนี้ก็คือ พี วี อี ก็คือไว้เป็น dungeon ต่างๆ แล้วกันผมเรียก dungeon เนาะเอาไว้ฟาร์มของฟาร์ม item ต่างๆนะครับก็ปลดไปเลยสูงสุด สี่สิบหก ก็คือปลดทุกอย่างนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ Research Research ตรงนี้ก็คือ Pokédex นะครับเราสามารถมาดูโปเกมอนได้เนี่ยโปเกมอนในเกมจะมีทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ตัวนะครับอย่างที่ผมบอกคือมันจะมีร่างพิเศษด้วยอย่างเท่เลยเห็นไหมมันจะเป็นอ่า Mega Lizardon เอ็กซ์ อาร์ สอง เห็นปะนี่คือร่างปกติ อันนี้คือร่างพิเศษ ก็เพิ่มความเท่ไปอีกอย่างหนึ่งเราก็มาดูในส่วนของรายละเอียดอื่นๆได้นะครับอ่านี่ก็มาดูได้เราก็จะมีในส่วนของระบบร้านค้านะครับ เราก็ซื้อของนะครับต่างๆได้ พวกเศษชิ้นส่วนบอลโปเกมอนต่างๆนะครับ หรือแม้กระทั่งบอลไว้จับ item ต่างๆ แล้วก็ quest นะครับ อันนี้จะเป็น quest ให้เราทำเนาะ เราก็มาดู quest ได้ มีทั้ง quest รายวัน quest พิเศษ quest guild quest อะไรเงี้ย ก็มีหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็นี่ระบบแคปซูลครับ เป็นระบบตู้กาชานะครับ แล้วก็มาหมุนกาชาได้นะครับ ก็จะมีกาชาให้เราหมุน นี่เป็นกาชาโปเกมอน Legendary เราก็มาหมุนได้เมื่อเราเราหมุนเนี่ยนะครับ เราจะได้แต้มสีชมพูมา แล้วก็เอามาใช้ในการ exchange ได้เห็นไหมเนี่ยมันก็จะมีแต้ม exchange อยู่ตัวละสามร้อยห้าสิบแปดเนี่ย ตรงนี้ก็มาดูได้นะครับผมอ่ะหลักๆก็น่าจะประมาณนี้ นี่ก็เป็นในส่วนของหน้าต่างโปเกมอนของเรานะครับ การอัปเกรดก็จะอัปเดตให้ดูระหว่างเกมไปแล้วนะฮะ แล้วก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับ ทางด้านบนเนี่ยเยอะแยะมากมายก็จะมีกิจกรรมพวก login ต่างๆ แล้วก็มารับได้ เนี่ยก็จะมี login ไล่ของรางวัลตามวันเลยนะ แล้วก็จะมีระบบเกี่ยวกับเติมเงิน กิจกรรมหมุนวงล้อต่างๆเนี่ยรับของออนไลน์ได้แบบนี้ วี ไอ พี ต่างๆ รับได้เลยนะครับ ไหนที่เป็นจุดแดงๆ ก็เข้ามารับได้เลย นี่ครับเนี่ยอีเวนต์ต่างๆ เข้ามาดูได้นะครับ สนใจอีเวนต์ไหนก็เลือกอีเวนต์นั้นไปเลยนะครับ ก็จะมีอีเวนต์ทั้งปลดล็อกของนะครับอีเวนต์โปเกมอนพิเศษนะครับโปเกมอนตำนานนะครับ ก็มีเช่นกันนะครับตรงนี้เนาะอ่ะโอเคก็คร่าวๆนะประมาณนี้ก่อนนะฮะสำหรับเกม Pokemon Adventure นะครับ ก็เป็นเกมของ เอ็กซ์ เซเว่น Game นะฮะเล่นได้ทั้ง Android iOS นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ก่อนจะจากกันนะฮะรบกวนทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า See you again สวัสดี ก็หาเกมได้นะครับ ผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ Pokemon Adventure นะ หรือเข้ามาในแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game แล้วก็เนี่ยการผจญภัยโปเกมอน มันก็จะเด้งมานะครับ มีเด้งมาหลายอันเลยให้เราเอาอันตรงกลางนะ ที่เป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คืออันที่ผมเล่นอยู่นะครับ ก็มาถึงก็ให้เราดาวน์โหลดก่อนตามปกตินะครับ มันก็จะเขียนบอกเลยว่ามีส่วนลดการเติมเท่าไหร่ แล้วก็มี gift code ให้ด้วยนะป่ะนี่ มีเพชร มี stamina นะครับ มี magic capsule กาชาไว้สุ่มนะครับ ก็มีทั้งหมด เจ็ด โค้ดป่ะ ตรงนี้อ่ะก็มาลองเล่นกันดูได้ตรงนี้ โหลดตรงนี้เลยนะครับ ไอคอนตรงนี้นะครับ ดูให้ดีนะ โอเค ผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้กดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe บนโซนด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า see you again.